ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิว map ของพี่ TACKLE นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะ นี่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 เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันหนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้าไอ้ตัวของ TACKLE อยู่ไหนวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราของ TACKLE หายนะครับ ผมโหลดไว้ อ่านี่นี่นี่ใช่ อันนี้แหละนะครับ วันนี้จะมารีวิว map ของ TACKLE อ่าพี่แท็กนะครับ เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับ โอเค อู้โอ้ผมเกิดมาตรงนี้ได้ไง What the freak เกิดมาได้ เฮ้ย เกิดมาเฉย อะไรเนี่ย พิว พิวพาย คืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ get มุกนะ แล้วนี่อะไรเนี่ย ซิลไทอาเว เออ มีเกาะด้วยเหรอ เออมีเกาะด้วย เอ๊ะทำไมสกรีนไม่โหลด อ๋ออ๋อโหลดแล้วโหลดแล้วละทำไมมันไม่ขึ้นข้างบนด้วยเนี่ย ทำไมสกรีนแบบ อันนี้คือเป็นฟาร์มวิลเลจเจอร์นะครับ แน่นอนเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นฟาร์ม sugar cane ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะครับ เออ ต่อไป ไปที่ไหนล่ะ ไปก็คือตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้ รู้แล้วจำได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมเป็นฟาร์มเลยนะ เออปลูกปลูกปลูกออกมา อ่า เป็นฟาร์มแรก อ๋อ เป็นฟาร์มระบายเหล็กใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ แล้วเราลงทางไหนอะลงตรงนี้เหรอ อ๋อ ลงตรงนี้ใช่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  นี่แหละนะครับ เป็น เอ่อ อะไรนะ อ๋อ ซับซ้อนหนึ่งบิตนะ ตรงนี้ก็คือหนึ่งบิตนะครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งบิต <laughs> โอเค อันนี้คือเป็นธนาคารใช่ไหม แล้วตรงนี้คืออะไร น่าจะไปฟาร์ม เอ่อ ร้านสีม่วงแน่เลยนะครับ Purple Purple Shop อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำจำไม่ได้ น่าจะเป็นร้าน Purple Shop ใช่ใช่ใช่จริงด้วยครับ แต่เราขึ้นไปไม่ได้นะ หาทางขึ้นไม่เจอ เออ ช่างมันไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ปรับเป็น spectator ได้ไหมเนี่ย อ้าว switch no option อ่ะ โอเค spectator mode อ่ะ นี่คือ purple shop นะครับ เป็นร้านแรกอะไรครับคุณ ร้านระบาย emerald เฮ้ยทำไมมันมืดเร็วจัง time set หนึ่งร้อยอ๋อทำไมหนึ่งร้อยอ๋อหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันโอเค ทางนี้มันเป็นจุดระบายไอเทมใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ครับคุณผู้ชม อันนี้ผมจำไม่ได้ เออฮะ จุดระบายไอเทม อันนี้คือฟาร์มสีม่วงใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมเข้าประตู Nether ไปดีกว่านะ ผมจะได้เห็นด้วยว่ามันมีจุดที่ไหนบ้างที่จะเราจะต้องไปนะครับ ผมก็ได้อัพแรมเพิ่มเป็น สิบหกกิก อาจจะคลิปอาจจะลื่นขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็นะนั่นแหละตามนั้น ถ้าคลิปไม่ลื่นขึ้นก็อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมไปประตู Nether ก่อน โอเค เจอประตู Nether แล้วนะครับ เอ้ยทำไมมันอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเค ไป นี่คืออะไรครับเนี่ยทำไมมัน render distance ต่ำจังเลย ต่ำมาก โอเค อันนี้คือฟาร์มไป Villager Shop อ๋อ Purple Shop โอเค อันนี้แหละ Purple Shop ที่เราไปมาแล้วนะครับ ไป ไป ตรงนี้ยังยังทำไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ยังพังอยู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทางอื่นดีกว่า ตรงนั้นน่าจะยังทำไม่เสร็จนะครับ เออตรงนี้คืออะไร Villager หนึ่ง หมู่บ้านแรกเหรอ ไหนไหนไปดูหน่อยสิ อ๋อ หมู่บ้านแรก โอเคนะครับ หมู่บ้านที่ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่า เฮ้ย iron golem ทำไมมาเยอะจังเลย รวมกันเจ็ดสิบสี่ตัวนะฮิ โอเคฮะ อันนี้คือทางไปไหนอะฟาร์มเห็ดเหรอ อ๋อ ทางมาบ้านดินนะครับ ที่ชั่วคราวมากๆนะครับ ชั่วคราวเกิน ยังไม่มีบ้านนะครับ คงเป็นบ้านแบบดินธรรมดาธรรมดาอยู่ นอนได้ไหมเนี่ย นอนได้ด้วย โอ้โห แล้ว โอ้โห มัน thunderstorm เลยตอนนี้อ่ะ นอน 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 นอนเลย weather clear ได้ไหมเนี่ย weather clear weather clear ไม่ได้เลย โอเค ฟ้าใสอีกรอบหนึ่ง ไหนดูซิ เราจะเดินหน้าต่อไป ซิว่าจะจะเจออะไรอีกบ้างนะครับ จืด เอ่อ เหมือนว่าทางนี้ไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แก๊ส แก๊สมาได้ไง โอเค ข้างหน้าหัวไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ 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 ใช่ไหม อ้อ ยังมีอยู่อันหนึ่ง อันนี้คือประตูไปไหน ทะเลทราย โอเค กลับบ้านดีกว่าว่านะครับ บินกันอย่างเร็ว อย่างนี้นี่เนี่ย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 กลับบ้าน เอ้ย ไป กลับไปยังไบโอมเดิมนะครับ จะกลับไปดูฟาร์มเหล็กนะครับ ฟาร์มเหล็กที่เขาทำกันไว้นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันได้ประสิทธิภาพที่แบบเยอะมากๆนะครับ ไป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  จึ๊บ อ่า ฟาร์มเหล็กจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหมล่ะ นี่ฟาร์มเหล็กเป็นแบบระเบิดนะคะ แบบอุกกาบาตตกอะไรตรงนี้นะครับ เนี่ย iron golem นี่คือแบบเกิดตลอดเวลานะครับ ส่วน เอ็น พี ซี นี่ก็กลัวตลอดเวลานะครับ ไม่รู้จะกลัวไปทำไมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองลงไปดูข้างล่างนี่เอาลงไม่ได้ด้วยช่างมันนะครับ อันนี้คืออุกกาบาตนะครับ ไหนลองไปดูหน่อยซิมีแมว แมวเหมียวนั่งตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็น พื้นที่จ่ายเหล็กนะครับ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ ไม่มีจริงๆเหรอ เออ เออ ผมทำไม่ได้ว่าไม่ได้ลงนะครับ ไม่ได้ลงปลั๊กอินนะครับ ระบบเสริมมันของเขานะ ไม่ได้ลงไว้นะครับ ผมยังไม่แน่ใจเลยว่ามันลงไง เดี๋ยวผมน่าจะต้องลองหาเองนะครับ เผื่อ เผื่อเขาอาจจะมีแจกนะครับ โอ้ อันนี้คือเขามา โอ้ ให้อัตโนมัติ โอ้โห ดีเลย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ไป ขึ้นข้างบน แต่ Ender Chest มีอะไรปะ อ๋อ ไม่มี โอเค ขึ้นข้างบนเลย จัดไป ไปที่ใดต่อดี เอ้ย ไปที่ใดต่อ เขาบอกว่ามีฟาร์ม creeper ด้วยใช่ไหมล่ะ แต่ตรงนั้นคือที่ใดเอ่ย อ๋อ เราต้องตามทางไปหรือเปล่า ต้องตามทางไปหรือเปล่า ใช่ไหม ตามทางไปครับ เผื่ออาจจะรู้นะฮะ แต่ทางมันตันแค่นี้ อ๋อ มีทางไปตรงนู้นอีกนะครับ นั่นไง เรียบร้อยเจอแล้ว เจอแล้ว มันเรียกว่าฟาร์มสาหร่ายอันแรกเลย แล้วก็ฟาร์มปั๊ม อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่อะไรไม่รู้สิ bamboo นะครับ โอเค เจอฟาร์มต้นไม้แล้ว แล้วก็เจอฟาร์ม creeper แล้วด้วย นี่ตรงนี้นะครับ ส่วนฟาร์มนี้ผมก็มาสำรวจเรียบร้อยแล้วทำไมพี่แกไม่ปักท็อตวะ โอ้ เดี๋ยวก็ monster เกิด อันนี้ไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเหมืองของเขาใช่ไหมล่ะ ไหนๆมาดูหน่อยเซเฮ้ยสวยดีนะ โอเคดีนะคุณผู้ชม เหมืองเขาก็โอเคดีนะ ไหนเราจะลองลงไปดูหน่อยเซว่ามีอะไรบ้าง จืด อ่า ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่ทางทางไปเหมือง อันนั้นก็ลาวา เอ้ย ไม่ต้องไปหรอกคุณผู้ชม มันไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วปะขึ้นข้างบน ปึ๊บ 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 ว่าวิ่งขึ้นง่ายกว่าเลย เนี่ย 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 เออ ทำไมมันหลุดนะ กดค้างแล้วนะเฮ้ย กดค้างแล้วนะเฮ้ย โอเค ไป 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 ออกจากเมืองนี้กัน เอ๊ะ นี่คือประตู Nether ด้วยใช่ไหม ไปดูซิ เผื่ออาจจะเจออะไรอีก อ๋อ ประตู Nether เยอะมากเลยคุณผู้ชม ว่าผมน่าจะพาสำรวจไม่หมด เพราะผมไม่รู้เลยครับว่าสถานที่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนนะ เออ เราไปทางนั้นดูซิอาจจะเจอประตู Nether ก็ได้ เออ เจอ เจอ เจอไหนไปดูซิ ผมอยากไปดูฟาร์ม guardian อันนี้คือฟาร์มอะไร เด็ด อันนี้ผมมาแล้วนี่ ทางนี้มาแล้ว ทางนี้มาแล้ว ลองไปทางนี้ดู มีอะไรไหม อาจจะไม่มีอะไร ใช่ ไม่มีอะไรนะครับ เออ ผมหลงทางแล้วตอนนี้ เออ ผมไม่รู้จะไปทางไหนอะ แล้วตรงนี้คือทางไปที่ไหนเอ่ย ทางไปเมือง อ่า โอเค อันนี้ทางไปเมืองนะครับ แล้วทำไมไม่แปะป้ายไปด้วยเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยเลย ทางนี้ก็ตันเหมือนเดิม โอเค คือผม ผมยังไม่แน่ใจว่าฟาร์ม Guardian มันไปตรงไหนนะ ถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงพิกัดใดเอ่ย แล้วแถมเขาไม่มีหนังสือจดพิกัดมาให้ผมด้วย ผมก็เลยไปไม่ได้ เออ ถ้าสมมติเราลองตรงไปข้างหน้าล่ะ ผมว่าใช้เรือดีกว่า อ่า เอาเรือมาลองขับบ้างนะครับคุณผู้ชม เขามีเรือให้เราขับทำไมเราไม่ขับเรือนะ โอ้ ชน จึ๊บ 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 โอ้ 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 อันนี้คือฟาร์ม ฟาร์มอะไรอะ Guardian เหรอ อ่ะผมไปดูหน่อยสิ น่าจะเป็นฟาร์ม Purple Shop นะ ที่ผมเคยไปแล้วใช่ไหมล่ะ นี่ The End โอเค ตรงนี้ทางไป The End ครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์ม Enderman กันเลยดีกว่า แล้วทางขึ้นอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ โอเค ไปกันเลย โอเค ไปกันเลย ไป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  โอ้โห ทำไมมันใหญ่จังเลยเนี่ย Enderman ที่แบบตกลงมาแบบเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม โอเค ใช่ใช่ต้องลงไปข้างล่าง โอเค ถ้าสมมติเราแตะที โอ้โห แตะตายเลย โอ้โห my god เดี๋ยวดาบมานะครับ ดาบที่ enchant ที่ชื่อว่า sweeping นะครับ เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้อง enchant เลยหรอก ตี one shot ก็ตายแล้ว เนี่ย one shot ตายนะครับ โอ้โห เนี่ยเนี่ย ตกมาก็ตายครับคุณผู้ชม ถ้าโสผมวาง เออ มันเรียกว่า ผมปลา จึ๊บจึ๊บ แต่คือผมบอกเลยว่า Ender Pearl นี่ได้มาเยอะเกินนะ ทุยทุยออกไปนะครับ เยอะเกิน บางครั้งก็เยอะเกินเหตุนะครับ ไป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  ออกจาก The End กันดีกว่านะครับ ผมไม่อยากอยู่ The End แล้ว ไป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  ออกจาก The End กันดีกว่านะครับ ผมจะไปที่ฟาร์ม Guardian นะครับ ผมจะไปดูเอ วงจรฟาร์มการ โอ้โห ต้องไปใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะ ที่เราไปเมื่อกี้มันอยู่ตรงเขตตรงไหนนะ อาจจะไปทางเขตตรงนี้ก็ได้ ใช่ใช่ใช่ไปทางเขตตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ จื้อ โอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย ตกตกตก ไม่ใช่คนละที่กัน อาจจะไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ ผมไม่แน่ใจ คือผมจำแบบอันนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชม จำไม่ได้เลย โอ้โอ้เรือ เรือ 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 เฮ้ย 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 เรือ โอ้ น่ารำคาญเรือมาก ไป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  งั้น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 ไปตรงไปข้างหน้าตรงไปไปมูนติ้วติ้ว ข้างหน้ามีอะไรไหมไม่มีใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยอย่ามาขวางทางสิ คนกำลังแบบขับ สัญจรได้เรืออยู่ นะ โอเคไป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 ต่อไปต่ออ่าโอเคมาถึงเขตตรงนี้ใช่ไหมล่ะแล้วก็ตันตรงนี้เลยนี่ใช่ไหมนี่ครับ ฟาร์มการเดียนใช่ไหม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  ใช่ไหม ใช่โอเคมาถึงฟาร์มการเดียนแล้ว อู้ว้าว นี่ครับผมบอกเลยผมชอบไอ้เทคนิคฟาร์มการเดียนนี้มากนะผมบอกเลยใครอยากโหลด map เล่นก็ลองไปหาคลิปพี่แท็กเอาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปก็ได้นะถ้าสมมติขี้เกียจนะครับถ้าสมมติพวกคุณขี้เกียจผมก็ทิ้งลิงก์ไว้นะครับจะได้ไม่ต้องขี้เกียจอีกนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมไปโหลดไปเล่นกันด้วยล่ะครับผมบอกเลยว่าเกมโห map map ทำมันออกมาได้ดีนะถ้าสมมติยังไม่ได้สำรวจเลยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า จำทางไม่ได้